ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปพบกับประวัติผู้รายงานฮาดิษจากบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมค่ะ หลายๆ ครั้งที่เราได้ยินฮาดิษนบีมาจากการรายงานของพวกเขาเหล่านี้ พวกเขาเหล่านี้เป็นใครกันบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านอานัสบินมาลิก ท่านมาจากตระกูลอันอันซอรีค่ะ เผ่าอัลคอสรอตเป็นผู้รับใช้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่10 ปีค่ะ ตั้งแต่ท่านอานัสอายุ10 ปีจนถึง20 ปีเลยค่ะ โดยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ฉายาแก่ท่านอานัสบินมาลิกว่าอบูฮัมซาค่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอดุอาให้แก่ท่านอานัสบินมาลิกค่ะ โดยขอว่าโออัลลอฮ์ขอทรงโปรดประทานทรัพย์สมบัติและลูกหลานอย่างมากมายให้แก่เขา และทรงให้เขามีอายุยืนยาว มีความจำเริญ และโปรดให้เขาได้เข้าสวรรค์ค่ะ ด้วยความบารอกัตของดุอาท่านนบี การต่อมาท่านอานัสบินมาลิก จึงเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมากคนหนึ่งเลยค่ะ ท่านมีลูกมากกว่า 120 คนค่ะ อีกทั้งยังเป็นซอฮาบะห์ที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดด้วย คือ100 กว่าปีเลยนะคะเสียชีวิตที่เมืองบัสเราะห์ปีฮิจเราะห์ที่ 93 ค่ะ มีรายงานของท่านอยู่ในหนังสือฮะดิษเล่มต่างๆทั้งสิ้นถึง 2,286 หะดิษเลยค่ะ ซอฮาบะห์ท่านที่สองค่ะ ท่านตามีมบินอัลฟอัดดารี หรืออบูรุกอยยะค่ะ ท่านเข้ารับอิสลามเมื่อปีฮิจเราะห์ที่ 9 ท่านเคยอาศัยอยู่ที่เมืองมะดีนะห์ด้วยนะคะ ต่อมาหลังจากการเสียชีวิตของท่านอุสมานบินอัฟฟานท่านตามีมก็อพยพไปยังประเทศชามค่ะ ทุกคนรู้อะไรไหมคะ ท่านตามีมเป็นคนแรกที่ประดับมัสยิดด้วยโคมไฟค่ะ ท่านตามีมเสียชีวิตที่ปาเลสไตน์ค่ะ ในฮิจเราะห์ที่ 40 หะดีษของท่านตามีมมีบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมทั้งหมด 18 หะดีษเลยค่ะ ซอฮาบะห์คนที่3ค่ะ ท่านยาบิรบินอับดิลละห์ท่านอยู่เผ่าคอสรอตตระกูลอัสสลามีค่ะ ฉายาของท่านก็คืออบูอับดิลละห์ท่านยาบิรเข้ารับอิสลามก่อนฮิจเราะห์ค่ะ ท่านยาบิรยังเคยร่วมกับบิดาของท่านในไบอะห์อัลอุกบะห์ขณะที่ท่านยาบิรยังเด็กด้วยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าท่านยาบิรบินอับดิลละห์เป็นผู้หนึ่งที่รายงานหะดีษเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยค่ะมากถึงประมาณ 1,540 หะดีษเลยนะคะ และท่านก็เสียชีวิตที่เมืองมะดีนะห์ในฮิจเราะห์ที่ 74 ค่ะ ซอฮาบะห์คนที่ 4 ค่ะ ท่านจุนดุบบินจุนาดะห์หรืออบูซัร ท่านมาจากตระกูลบานีกอฟฟาร์ค่ะ เป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งที่รับอิสลามมายาวนาน ท่านจุนดุบกล่าวว่า ฉันรับอิสลามมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบแล้วท่านยุนดุบยังถูกพูดถึงเกี่ยวกับคุณสมบัติความมีสัจจะของตัวเขาด้วยนะคะ ท่านยุนดุบยังเป็นบุคคลแรกที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทักทายด้วยสลามด้วยค่ะท่านยุนดุบเสียชีวิตที่เมืองอัสซุบดะห์เมื่อปีฮิจเราะห์ที่ 32 ปรากฏว่าท่านยุนดุบได้รายงานไว้ในหนังสือหะดีษต่างๆทั้งสิ้น 281 หะดีษค่ะ ท่านยุรซูมบินนาซิรท่านมาจากตระกูลอัลคุชนีหรือที่รู้จักกันในฉายาอบูซะลาบะห์นั่นเองค่ะท่านยุรซูมเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ที่ 85 ค่ะบางหลักฐานก็บอกว่าในช่วงแรกๆสมัยการปกครองของคอลิฟะห์มุอาวิยะห์ค่ะท่านยุรซูมบินนาซิรรายงานหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้จำนวน 40 หะดีษด้วยกันค่ะ ซอฮาบะห์ท่านที่ 6 ค่ะ อัลฮาริสบินอาซิมฉายาของท่านก็คืออบูมาลิกนั่นเองท่านฮาริสหรือท่านอบูมาลิกมีเชื้อสายมาจากเผ่าอัลอัสอัรค่ะซึ่งเป็นเผ่าที่มีชื่อเสียงในประเทศเยเมนท่านอบูมาลิกเนี่ยเดินทางมาพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมสมาชิกในเผ่าหลายคนเลยค่ะท่านอบูมาลิกเสียชีวิตในสมัยที่คอลิฟะห์อุมัรบินคอตตอบยังดำรงตำแหน่งอยู่ค่ะท่านเสียชีวิตด้วยโรคระบาดนะคะและรายงานหะดีษไว้ทั้งหมด 27 หะดีษค่ะ ซอฮาบะห์ท่านที่ 7 ค่ะท่านฮาซันบินอาลีบินอบีตอลิบท่านอยู่ในตระกูลฮาชิมีค่ะท่านมีฉายาว่าอบูมุฮัมมัดเป็นบุตรของท่านหญิงฟาติมะห์ เกิดมาในครอบครัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดสุขุมและรักคุณธรรมค่ะท่านเป็นคอลิฟะห์หลังจากการเสียชีวิตของบิดาก็คือท่านอาลีค่ะและหลังจากนั้น 6 เดือนเมื่อทนเห็นการขัดแย้งและรบพุ่งกันระหว่างบรรดามุสลิมไม่ไหวท่านก็เลยทำสัญญาสงบศึกและยอมสละตำแหน่งให้แก่มุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานไปค่ะ ท่านฮาซันเป็นคอลิฟะห์แต่เพียงผู้เดียวโดยมีเงื่อนไขต่างๆต่อกันในปีฮิจเราะห์ที่ 41 ซึ่งถูกเรียกว่าปีแห่งเอกภาพค่ะและในฮิจเราะห์ที่ 50 ท่านก็เสียชีวิตและถูกฝังไว้ที่กุโบบาเกียะค่ะท่านฮาซันรายงานหะดีษมาจากปู่ของท่านก็คือท่านรอซูลเนี่ยจำนวน 13 หะดีษด้วยกันค่ะนี่ก็เป็นประวัติผู้รายงานหะดีษจากบรรดาซอฮาบะห์ที่ครูซันนำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด 7 ท่านด้วยกันนะคะ อินชาอัลลอฮ์คลิปต่อไปครูซันจะนำเสนอท่านต่อๆไปค่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ